กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจนด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ กราบคารุผู้รู้และจิตอาสาทุกๆท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุกทุกๆท่านนะคะ ชื่อกอบกุลดีสุขใสนะคะ อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี อยู่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ตอนนี้ก็เป็นนักศึกษาวิชาราม หลักสูตรอริยปริญญาตรี หลักสูตร เจ็ด ปี อยู่ชั้นปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้จะมาส่งการบ้าน คือเมื่อ เมื่อวานนี้ก็คือเป็น เอ่อ เมื่อวันที่ สิบสอง วันศุกร์ เป็นวันแม่ก็คือได้ไปกราบคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านพี่ชาย เสร็จแล้วพอเมื่อ เมื่อวานนี้ช่วงตอนเย็นพี่ชายก็โทรมาว่าคุณพ่อไม่สบาย ก็คือว่าเมื่อ เอ่อ ประมาณสามปีที่แล้วคุณพ่อเนี่ยก็คือว่ามีไส้ติ่งแตกนะคะ ก็คือว่าไปรักษาที่โรงพยาบาล พอก็คือหายกลับมาบ้านแล้ว ก็คือคุณหมอเนี่ยจะผ่าผ่าตรงบริเวณหน้าท้องเนี่ยความยาวประมาณสิบนิ้ว ก็คือจะต้องเอาที่ที่ว่าไส้ไส้ก็คือเลือดที่ออกมาอะไรเงี้ยออกออกมาให้หมด ก็คือเมื่อประมาณสามปีที่แล้ว ก็คือตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้มันมีผลกระทบข้างเคียงก็คือว่า เอ่อ คุณหมอน่าจะมีพังผืดที่ลำไส้อะไรเงี้ยค่ะ มีพังผืดที่ลำไส้ ก็คือเมื่อประมาณเดือนพฤษภา ก็คือคุณพ่อมีอาการอาเจียน คือพอทานอาหารออกมาก็อาเจียน แล้วก็จะมีไข้ ก็คุณหมอก็ดูว่าน่าจะมีมีพังผืดตรงบริเวณลำไส้ทำให้เวลาที่รับประทานอาหารแล้วอาหารไม่ย่อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เกิดอาการอาเจียน แล้วก็ไม่ไม่มีเอ่อขับถ่าย ไม่ค่อยได้ขับถ่ายอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเมื่อวานก็เลยเอ่อพี่ชายโทรมาว่าอาจจะต้องพาคุณพ่อเข้าไปหาหมอที่โรงพยาบาล ก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวขอ ขอเข้าไปดูคุณพ่อก่อน ไปดูว่าอาการเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยโทรไปปรึกษาแม่ไก่ค่ะ พี่พี่นกเรือนแก้วว่าเอ่อกรณีอย่างนี้จะทำยังไงดี ก็คือคุณพ่อมีอาการอาเจียน อาเจียนออกมาตอนแรกมันจะมีเป็นแบบเหมือนอาหารมันไม่ย่อยมันก็จะแบบมีเป็นลักษณะสีเขียว เข้มอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งจะเหมือนกับที่เคยไปแอดมิทที่โรงพยาบาล ก็เอ่อ ก็ทางพี่นกเหรียญแก้วก็แนะนำว่าให้ลองทำดีท็อกดู ก็คือลอง สวนล้างลำไส้ดูอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เอ่อก็ได้เมื่อคืนก็เลยได้เข้าตอนเย็นก็เลยเข้าไปช่วยทำดีท็อกให้คุณพ่อ แต่ก็ต้องไม่ไม่มีไม่มีกากออกมานะคะ ก็มีเฉพาะน้ำอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณพ่อก็จะเป็นไข้ แล้วก็ได้ทำการเช็ดตัวให้ แล้วก็ให้ดื่มน้ำเกลือแร่ ตอนช่วงกลางคืนก็จะมีอาเจียนอยู่ แต่ว่าก็น้อยลงมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้ก็คือ ทางพี่ชายก็บอกว่าถ้าเกิดว่าอาการไม่ดีขึ้นก็คือจะพาไปหาคุณหมอ แต่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยว เย็นนี้จะกลับไปดูคุณพ่ออีกทีอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ก็เลยแต่ว่าอาการก็ดูโดยรวมก็ดีขึ้นแล้ว แต่ว่าจะให้ ยังไม่อยากจะให้รับประทานอาหารนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดรับประทานอาหารไปเดี๋ยว เอ่อ เอ่อที่อาหารที่มันยังค้างอยู่ข้างใน ลำไส้อะไรเงี้ย มันอาจจะก็คือก็คือยังยังมีอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยบอกว่าให้ดื่มเกลือแร่ เกลือแร่ไปอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดครูมีอะไรแนะนำแนะนำหน่อยแล้วกันค่ะเผื่อมีประสบการณ์ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะเชิญออนก่อนค่ะ
ค่ะ อนุโมทนาค่ะที่นำการบ้านมาแบ่งปันนะคะ แล้วใจของอากอบคุณเป็นยังไงคะเมื่อ รู้ว่าคุณพ่อไม่สบายได้ พิจารณาดูใจของเราอ่านเวทนาของเราไหมคะ
อ๋อก็ไม่ ไม่ไม่ทุกไม่ทุกข์ใจค่ะ ก็คือเราได้ฝึก ฝึกฝนตัวเองนะคะ ในการยอมรับที่ว่าเอ่อทุกคนจะต้องมีเกิดแก่เจ็บ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกคนจะต้องเจออยู่แล้ว แล้วคุณพ่อเราก็อายุมากแล้ว แล้วก็เคยเจ็บป่วยมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยบอกว่าขอพี่ชายเราไปนอนเฝ้าดูแลเองอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือ ก็กลางคืนเขาตัวร้อนเราก็เช็ดตัวพยายามเอ่อให้เขา นอนพักผ่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะก็เป็นโอกาสดีให้
ก็เลยก็เลยใช้บททบทวนธรรมข้อที่ ข้อที่ยี่สิบเก้า วิธีการห้าข้อในการแก้ปัญหาทุกปัญหาในโลกคือหนึ่งคบและเคารพมิตรดีสอง มีอริยศีลสามทำสมดุลร้อนเย็น สี่พึ่งตน ห้าแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์นะคะ ก็คือเราก็เลยมาใช้ บททบทวนธรรมอันนี้นะคะ <laughs> ก็ประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามีถ้าเกิดมีใครที่มีปัญหาที่ คือคือตอนตอนนั้นที่ไปแอดมิทที่โรงพยาบาล ก็คือว่าคุณหมอเนี่ยเขาก็จะ เอ่อใส่ยาฆ่าเชื้อเข้าที่จมูก เข้าที่เข้าที่จมูกแล้วก็ให้ แล้วก็ให้แบบว่า เอ่อของที่ค้างค้างอยู่ใน ในกระเพาะอะไรเงี้ย เขาก็จะแบบมีถุง ถุงเอา ที่ของเสียออกมาอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้คุณพ่อเขาก็จะดึง ดึงเอาที่แบบว่าแหย่จมูกคือเขาจะรำคาญใช่ไหมคะคนสูงอายุเนี่ยคือถ้าเกิดเอาอะไรไปแหย่จมูกเขาก็เหมือนคงเหมือนเราที่แบบว่าเอาอะไรมาใส่จมูกเราจะไม่ชอบใช่ไหมเขาก็จะแบบว่าผูกมือผูกผูกที่ข้อมืออะไรเงี้ย คุณพ่อก็จะโวยวายด่าพยาบาลด่าหมอ <laughs> ลั่นอยู่ในห้องเลย
ตอนนี้ตอนนี้ก็เลยอยากจะดูแลที่บ้านใช่ไหมคะอากอบคุณเลยอยากจะดูแลท่านที่บ้านใช่ไหมคะ
ก็ ใช่ใช่ก็ก็เลยบอกก็คือว่าคือเมื่อวานดูก็คือ อาการเขาจะ คือคราวที่แล้วอ่ะพี่ชายเขาไม่ได้มาปรึกษาเราก็คือพอเขาเจออย่างนี้ปุ๊บอ่ะ เขาก็พาคุณพ่อไปแล้วก็บอกว่าแอดมิดโรงพยาบาลเลยอะไรเงี้ยค่ะ แต่คือตอนเนี้ยเราบอกว่าถ้าเกิดมีอะไรให้บอกเราก่อนอะไรเงี้ยคือคราวที่แล้วเนี่ยเขาพาไป admit เลยไงคะ คือเรายังไม่ได้
อ่า
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่คือแบบไม่รู้เรื่องอะไรเอาไปถึงปุ๊บหมอบอกให้ admit เขาก็ admit เลยไง แต่นี่พอดีเราก็บอกว่าเออมีอะไรให้บอกเราแล้วเดี๋ยวเราจะเราก็จะดูก่อนว่ายังไงอืม ก็บอกเขาอะไรเงี้ย
ตอนนี้ อืมตอนนี้ที่อาท
ก็คือเราก็บอกเขาบอกว่าคุณ บอกคุณพ่อว่าถ้าเกิดไปโรงพยาบาลน่ะเดี๋ยวคุณหมอนะก็จะเอาท่อมาใส่ที่จมูกนะ แล้วก็เนี่ย เดี๋ยวจะหายใจไม่ออกนะอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็จะรำคาญแล้วก็คือเขาก็จะมัดมัดมือ สองข้างอะไรเงี้ยเราเขาก็ <laughs> เราก็บอกว่าอยากเขาถามเขาว่าอยากจะไปโรงพยาบาลไหมเขาก็ส่ายหน้าเราก็บอกว่าอย่างนั้นอย่าดื้อก็คือ ให้ คือตอนนี้ก็ให้กินกินเกลือน้ำน้ำเกลือแร่ก่อนอะไรเงี้ยเพื่อที่ว่าจะได้ ระบบ ข้างในอาหารที่มันค้างอยู่ จะได้โล่งแล้วก็เราก็ทำดีท็อกไปแต่ดีท็อกมันก็ไม่มีอะไรออกอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็มีไข้มีไข้แล้วก็เช็ดตัวอะไรเงี้ยแต่ก็ดูอาการก็ดูดูดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ำอ่า
ค่ะก็ไม่ไม่ไม่ทุกข์
ถ้าอย่างนั้นก็ ค่ะก็ดีแล้วค่ะออนว่าที่อาทำก็ดีแล้วนะคะอาก็ใจเย็นนะคะตอนนี้ก็ดูแลไปตามอาการ ปรับสมดุลไปตามอาการค่ะออนให้กำลังใจนะคะอากอบคุณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะค่ะสำหรับการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ เราเราดูแลที่จริงผู้ป่วยทุกคนแหละแต่ว่าในการดูแลผู้สูงอายุ อ่าตรงส่วนหนึ่งเรื่องของใจเนี่ยเอาขอบคุณดูแลอ่า คือได้ถามแล้วไหมท่านกลัวไหมหรือว่า
อืม
กังวลอะไรไหมอย่างนี้นะคะ
ก็คือคุณพ่อตอนเนี้ยคือเขาจะไม่ค่อยพูด คือหมายถึงบางทีเราคุยกับเขาเราถามอะไรเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่าแค่ส่ายหน้า คือแบบไม่ถ้าไม่ไม่เอาแต่พอดีพอดีคุณพ่อจะมีปัญหาเรื่องหูด้วยก็คือ เอ่อแก้วหูทะลุไปหนึ่งข้างเพราะฉะนั้นเขาจะใส่เครื่องช่วยหูช่วยฟังอะไรเงี้ยค่ะ พอใส่เครื่องช่วยฟังเวลาเราสื่อสารเขาอะเขาจะแบบว่า ช้าหมายถึงว่าจะตอบโต้เราช้าแล้วเขาจะไม่ค่อยพูดค่ะ คือก็บางทีถ้าเกิดว่าเขา เราถามว่ากินข้าวไหมหรืออะไรเงี้ยบางทีเขายังฟังไม่รู้เรื่องเขาก็จะส่ายหัวก่อนอะไรเงี้ยหรือพยักหน้าอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ แต่เรื่อง เรื่องจิตใจ คือถ้าอยู่อยู่บ้านพี่ชายพี่ชายก็จะเป็นคนที่คือจะชอบอะไรนะ ชอบบังคับ ชอบบังคับอะไรเงี้ยค่ะคือหมายถึงว่าคือต้องทำอย่างนี้ก็คือแบบจะจับเขาแรงๆจะจับแบบว่าจะบังคับเขาอ่ะเราจะต้องมาตรงนี้นะอะไรเงี้ยค่ะเราก็บอกว่าอย่าไปทำเขาอย่าไปอย่าไปนั่นกับเขาอะไรเงี้ยเราก็จะอธิบายพี่ชายเขาอะไรเงี้ยบางทีเขาบอกว่า ต้องกินข้าวต้องกินยานะอะไรเงี้ยบางทีก็จะแบบว่าชอบบังคับอะไรเงี้ย เขาเขาอาจจะแบบมีความ
ค่ะ
กลัวกลัวตรงนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
คือเขาจะบอกเราว่าพี่ชายบอกว่าเนี่ยอยู่อยู่กับเขาอะต้องเขาจะเขาบังคับได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกว่าอย่าอย่าไปทำอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะบอกเขา
ค่ะ
<laughs> อธิบายเขา
ค่ะในการในการดูแลน่ะนะคะที่เราเล่ามาคือเราเราดูแลทางกายไงเราดูแลทางกายว่าจะทำให้ท่าน อาการดีขึ้นหายโรคอย่างนี้นะคะแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเราถ้าเราดูแล เพราะว่าอากอบคุณมาถามว่าจะเพิ่มเติมอะไรใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ตรงส่วนที่ทางกายเนี่ยเราดูแลไปตามอาการเราก็มีวิธีการที่เราจะพิจารณาใช้ถ้าวิบากดีร้ายสังเคราะห์กันว่า จะ วิบากดีมามันก็จะหายมันก็จะตรงกับที่เรามีปัญหานะคะแล้วเราเหมือนกับจะจะช่วยได้อย่างเงี้ยจะช่วยได้แต่ถ้าวิบากร้ายมา
ค่ะ
วิธีการเดียวกันมันก็อาจจะไม่หายก็ได้
ใช่ใช่
แต่ว่าเราก็ แต่เราไม่รู้ไงว่ามันวิบากดีหรือวิบากร้ายมาดังนั้นในเรื่องของการดูแลแก้ไขอาการเราก็จะประมาณประมาณแล้วก็ประเมินไปด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
เรา เราประเมินไปด้วยแล้วเราก็ทำไปด้วยแบบนี้แหละค่ะทำด้วยจิตของเราที่เป็นจิต
ค่ะ
จิตที่บริสุทธิ์เนี่ยจิตที่มีเจตนาดีมีกุศลนะคะเราก็ทำกุศลกรรมเหล่านั้นอ่ะการทำออกไปก็เป็นกุศลนั่นแหละ ก็จะไปไป ช่วยแก้ไขสถานการณ์ตาม เหตุปัจจัยเนาะนี่นี่คือเราทำทางทางกายอะนะคะแต่ว่าทางใจอ่ะทางใจนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่บางทีลูกหลานหรือว่าผู้ที่ดูแลผู้ป่วยก็จะไม่ได้นึกถึงนึกถึงเนี่ยคือนึกถึงใจตัวเองว่าตัวเองปรารถนาดี
ค่ะ ค่ะ
ถ้าทำสิ่งนี้แล้ว ถามว่าใครจะเป็นสุข จริงๆคนที่ ให้ท่านทำอ่ะนั่นแหละจะเป็นสุขนะคะ แต่ไม่รู้ว่าท่านเป็นสุขหรือเปล่าไง เราไม่ได้ไปถามไปดูตรงนั้นนะคะ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เวลาเราเราดูแลผู้ป่วย ถ้าเรานึกถึงตัวนี้แล้วเราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ
ว่าท่านท่านสบายใจดีไหม ถ้าท่านแบบทำแบบนี้ท่านยินดียินดีรับไหม
ค่ะ
ถ้าท่านบอกว่าไม่ยินดี แล้วยังไงแล้วผู้ดูแลบอกว่าบังคับท่านได้ บังคับท่านด้วยอะไรด้วยอำนาจของการที่ท่าน ท่านอ่อนแรงแล้วท่านต่อสู้ไม่ได้แล้วหรือท่านเคลื่อนไหวไม่ค่อยได้ใช่ไหมก็เออก็คือบอกว่านี่อยู่ตรงนี้แหละอย่างนี้แหละนะคะ จิตใจผู้ผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่เราเนี่ย
ใช่ใช่ ค่ะ
ให้ให้เราให้เราได้คุยกับท่านนะคะ
ค่ะ
ว่าท่านยินดีไหมกับการที่แม้แต่อย่างอย่างผู้ป่วยอยู่โรงพยาบาลกับอยู่บ้านนี่ค่ะ
ค่ะ
ผู้ป่วยหลายคน ได้อยู่บ้านอยู่โรงพยาบาลแล้วก็ได้ใส่ท่อช่วยหายใจอ่ะ จากการที่เป็นความปรารถนาดีของของญาติของลูก ลูกบอกว่าลูกปล่อยไม่ได้ลูกไม่ให้ไม่ให้พาพ่อกลับบ้านไม่ได้ขณะที่พ่ออยากกลับบ้าน หรือว่าแม่อยากกลับบ้าน หรือว่าผู้ที่เราเคารพเรารักนี่แหละเรารักเนี่ยเขาอยากกลับบ้าน แต่ไม่ให้เขากลับเพื่ออะไรเพื่อเพื่อตอบ
ค่ะ
ตอบสนองความอยากของเราเนี่ยค่ะของผู้ดูแล เพราะผู้ดูแลทำใจไม่ได้ทำใจไม่ได้ถ้าจะให้ท่านกลับบ้านเพราะว่ายังมีความหวังอยู่คิดว่านี่มันคือความหวัง ในการดูแลด้วยวิธีการต่างๆเหล่านี้ที่เราอยากให้ท่านรับเนี่ยนะคะ แต่บางทีเราไม่ได้ถามท่านไงว่าท่านท่านต้องการรับหรือเปล่าใจของท่านเป็นยังไงบางทีโรคของท่านที่มันหายช้าหรือมันไม่หายเนี่ยเพราะความทุกข์ใจอะไรที่มันอยู่ในใจของท่านอยู่
ค่ะ
นะคะ คือเราใช้ศิลปะในการที่จะอ่าที่จะพูดคุยแล้วก็เอาแบบคลายใจของท่านถ้าท่านทุกข์อะไรอยู่เราก็จะได้คลายทุกข์ใจของท่านได้นะคะ คือนี่อากอบกุลอาปุ๋ยมีความมีวิชาพวกนี้แต่ว่าญาติเราพี่น้องเราท่านปรารถนาดีท่านก็แสดงออกตามความปรารถนาดีของท่าน
ใช่
ที่อาจจะมีกิเลสปนอยู่ไงมันก็เลยมีความบีบคั้นบีบบังคับสรุปว่ามันก็ยังเป็นพรหมสามหน้าอยู่ใช่ไหม อ่า
ใช่ใช่
เราเราเรียนรู้เรื่องพรหมสามหน้าไปเราก็จะไม่ไปเป็นกับผู้ป่วยหรือกับคนอื่นๆหรือกับผู้ใดไม่ใช่เฉพาะผู้ป่วยหรอก
ใช่ใช่
แต่ตรงนี้พอดีอาปุ๋ยมาถามว่าให้เติมไง <laughs> ก็เลยเติมตรงนี้ไปนะคะ
ค่ะได้ได้ค่ะได้เพราะว่า ไอ้อย่างที่เขา เราก็บอกกับเขาบอกเขาว่าเอออย่าไปบังคับอะไรเงี้ยให้ถามเขาให้ถามคุณพ่อดูว่ายังไงอะไรยังไง แต่เขาคือเขาจะทำหรือเขาไม่ทำอะไรเงี้ยเราก็ไปห้ามเขาไม่ได้เนาะเพราะว่า ไปไปเขา ก็คือเออเขาดูแลอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็บอกเขาว่าเออ คือแต่ก่อนคุณพ่อก็จะชอบสวดมนต์ สวดมนต์เอ่อไหว้พระสวดมนต์อะไรเงี้ย แต่พอตอนหลังเนี่ยพอเขาเจ็บป่วยหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อยได้สวดมนต์ไหว้พระอะไรเงี้ย
ค่ะอาจจะเอาเป็นเป็นเครื่องเครื่องเสียงก็ได้วิทยุก็ได้นะคะถ้าท่าน
ค่ะค่ะ
ปรารถนาสิ่งนี้อยู่ท่านท่าน ทำแบบนี้ทำให้ใจท่านสงบไปได้เอาคลิปคำบรรยายของท่านอาจารย์หมอเขียวให้ท่านฟังก็ได้เพราะระยะสุดท้ายจริงๆนี่
ค่ะ
การได้อาจารย์หมอเขียวสอนเรื่องของการวางร่างวางขันธ์ด้วย ซึ่งการวางร่างวางขันธ์น่ะไม่ใช่เฉพาะผู้ที่ ป่วย หรือผู้ที่มีอาการหนักนะคะจริงๆทุกคนน่ะควรได้เรียนรู้ทุกชีวิตควรได้เรียนรู้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะวางร่างวางขันธ์ตอนไหนใช่ไหมแม้แต่เราเองอ่ะเราก็ได้ใช้ประโยชน์กับเราด้วยค่ะ
ใช่ใช่
ถ้าอาปุ๋ยเอากับคุณไปทบทวนเรื่องวางร่างวางขันธ์นะคะแล้วก็เอาไปคุยกับพ่อบางทีอ่ะจะต้องได้คุยการท่านมีกังวลอะไรอยู่ไหมบางทีมันไม่ใช่กังวลเรื่องร่างกายอย่างเดียวนะบางทีเป็นห่วงคนอื่น
ค่ะ
เป็นห่วงลูกห่วงหลานเนี่ยเราก็จะได้สื่อสารกับท่านให้ท่านคลายความกังวลนั้นไปไงคะ
ค่ะ
ก็คือเราจะเราจะช่วยท่านแบบนี้ได้บางทีห่วงสมบัติค่ะ ห่วงสมบัติเนี่ยถ้าถ้าถ้าเราถามใช่ไหมพูดคุยออกมาเนี่ยห่วงสมบัติแล้วจะทำยังไงให้ท่านท่านไม่มีความกังวลตรงนั้น
ค่ะ
ท่านล้างความกังวลตรงนั้นได้บางทีมันไม่ใช่ล้างด้วย
ค่ะ
ท่านไม่ได้รู้วิธีล้างแบบที่พวกเราล้างกิเลสอย่างเงี้ย แต่ตรงไหนที่จะผ่อนให้ท่านลดความทุกข์ใจความไม่สบายใจความเครียดความกังวลลงไป
ค่ะ
จิตวิญญาณที่ถ้าถึงวันที่ท่านจะต้องวางร่างวางขันธ์จิตวิญญาณที่ท่านไม่ได้มีห่วงอะไร คือจิตวิญญาณที่จะไป คือเป็นจิตวิญญาณที่สงบอะค่ะที่สงบจากการที่จะรอเกิดใหม่นี่ก็ ว่าไปนะคะแต่ว่านั่นก็คือไม่ไม่ใช่ยังค้างความกังวลอยู่ซึ่งเราอาจจะช่วยได้ไง
ค่ะ
แต่ช่วยเต็มกำลังหน่อยไม่ใช่สุดท้ายก็บอกว่าแล้วแต่คนดูแล อย่างนี้ก็ยังไม่ไม่เต็มกำลังเท่าไหร่นะ
ค่ะใช่
ลองหาศิลปะในการที่จะสื่อสารกับคนดูแลด้วยบางทีคนดูแลถ้าท่านได้ฟังข้อมูลท่านก็อาจจะ เข้าใจได้นะพี่ปุ๋ยบางทีท่านจะเข้าใจได้จากคำอธิบายของเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ที่จะที่จะ สื่อสารกับท่านว่า เราจะทำยังไงเพราะเพราะใจของลูกทุกท่านก็ปรารถนาที่จะให้พ่อมีความผาสุกใช่ไหมคะแต่คำว่าความผาสุกน่ะเราอาจจะตีความได้ว่าเป็นความแบบที่เราคิดว่าดีนี่แหละจะทำให้พ่อผาสุก แต่มันอาจจะไม่ใช่ความผาสุกของพ่อก็ได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะนี้หน่อยแลกเปลี่ยนนิดนึงนิดแบบพ่อนิดหน่อยไม่สบายอ่ะ นิดหน่อยไปเยี่ยมไปเยี่ยมพ่อไปเจอพ่อแล้วก็ประเมินแล้วแหละประเมินว่าอ่า ถามพ่อเรื่องของการเลือกวิธีรักษา ว่าพ่อจะเลือกวิธีไหน อ่าวิธีไหนเนี่ย ให้ได้ อ่าที่เราประเมินเอาข้อมูลร่วมกันแล้วแชร์ข้อมูลกันแล้วเนี่ย พ่อเลือกอย่างพ่อเลือกที่จะไม่ ไม่รักษาด้วยแผนปัจจุบันอย่างเงี้ย เราก็ เราก็เคารพในความคิดของท่านแล้วเราก็มาประเมินประเมินร่วมด้วยนะว่าเออไม่ไม่ ถ้าท่านยินดีแบบนั้น เราก็ ตกลงอ่าตามตามที่ท่านต้องการ แล้วก็เรื่องอื่นด้วยมีกังวลอะไรอื่นอีกไหม มีความกังวลเรื่องอะไรที่ค้างคากับใครที่ยังไม่ได้ทำแล้วท่านคิดว่าอ่าน่าจะน่าจะได้ทำโดยที่ท่านทำไม่ได้ในตอนนี้น่ะ แต่เราน่ะไปช่วยทำได้อย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็คือช่วยเรื่องของใจนะ ท่านห่วงใครไหมห่วงลูกหลานใครยังไงเออเราก็นี่เป็นคำที่เราจะใช้ในการที่ช่วยวางร่างวางขันผู้ป่วยนะคะแต่ว่าเราถามเป็นธรรมชาติได้ไงเป็นเป็นสถานการณ์ที่เราไม่ได้เราไม่ได้อ่า
ค่ะ
คือท่านอยู่ก็ดีอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าเรารู้ว่าความเครียดความกังวลทำให้ทำให้มีโรคมากเนี่ย ทำให้โรคจะไม่หายได้นี่เราก็ช่วยคลายนะคะ เราช่วยคลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความห่วงกังวลอะไรให้ท่านได้ทำตามที่ท่านปรารถนาเนาะไม่
ค่ะ
ไม่บังคับกัน ชีวิตมีสิทธิ์ที่จะเลือก แต่เลือกก็เลือกตามใจของเจ้าของชีวิตไม่ใช่เลือกตามใจของผู้ดูแลอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้แต่อื่นๆพี่ปุ๋ยก็ไปประมาณการกระทำที่พอเหมาะกับท่านแล้วนะคะ
ได้ค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะคุณ
โอเคเอา ผ่านเรื่องของชีวิตผู้ที่เราดูแลอยู่นะคะมาที่มาศค่ะมาศธนพรเชิญค่ะ